ตั้งกระทะ แล้วก็จุดไฟ ใส่น้ำมันลงไป ค่อยสิผัดเห็ดปวก เห็ดปวกครับเห็ดเห็ดปวกครับพี่น้อง เห็ดปวกจิก เห็ดปวกกันน้อย เห็ดปวกจิกครับผม มื้อนี้นำเสนอเมนูแปลกๆครับ เห็ดปวกผัดพริกแกงว่าซ่อนสิเป็นจั่งใดสิกินได้บ่ใส่น้ำมันไปถ่าน้ำมันร้อนครับ น้ำมันร้อนดีแล้วก็เออ ใส่กระเทียมตำลงไปครับใส่หมูติดมันครับ ตอนที่มันมีมันครับ ใส่ลงไปผัดจักหน่อย เอาน้ำมันเพิ่มครับ น้ำมันมีหน่อยน้ำมันเบิดขอบครับ ปรุงแบบละเมียดละไม นี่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 ท่านนี้ก็แก๊กก็แก๊กแก๊กแก๊กก็แก๊กแก๊กแก๊กไฟ กุ้งกล่อง หมุน นี่มัน เออ เสร็จแล้วก็จะใส่หมูทั้งหมดลงไปครับ น้ำมันออกมาจักหน่อยหนึ่งละใส่ใส่หมูลงไปเบิดครับอาจสิเร่งไฟขึ้นน้อยหนึ่ง ผัดใส่หมูลงไปแล้วก็ผัดจักหน่อยครับพอมันสุกกลางๆจักหน่อยผัดแล้วก็สิค่อยใส่พริกแกงลงไปผัด ใส่พริกแกงลงไปผัดแล้วก็สิใส่เห็ดใส่เห็ดแล้วก็ค่อยสิปรุง เครื่องปรุงมีนี่มีอยู่สามอย่างครับ มีผงปรุงรส อ่าซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำมันหอยครับ ซอสหอยนางรมนั่นเอง จะเป็นเยี่ยงไร ใส่พริกแกงลงไปครับ ใส่แล้วก็ผัดครับทีนี้ พริกแกงบ่แม่นสิหลายโพดบ่บัด เออ ไว้แม่ข้อยเอ้ย เอ้า นี่แหละเฮ็ดเองก็สิได้กินเองนะครับ แซ่บบ่แซ่บก็ได้ เผ็ดเค็มจั่งใดก็ได้ เนาะ เนื้อหมู มื้อนี้มีหมูเนื้อติดมันครับ บ่แม่นสามชั้นเด้ เขาขายโลละร้อยหกสิบ ซื้อมาครึ่งโลเฮ็ดกินสองคาบแล้วล่ะ ทีนี้ก็จะ ขั้นต่อไปก็จะเป็น เห็ดครับ เห็ดปวกครับ ได้เก็บมาเมื่อเช้านี่ครับ จัดเลย อุ่นวายพายถง อุ๊บ ใส่ลงไป มีน้ำนั่นตัวนี้ เห็ดมีน้ำนะ ผัดมือเดียวครับ กล้องตัวใหญ่ส่งเอาไปซ่อมอยู่ มันห่าง เออ ซีอิ๊วขาว สามช้อน ราดลงไปมันจะได้ผัดง่าย เข้ากันง่ายหน่อย ใส่น้ำมันหอยลงไป เสร็จแล้วก็จะผัด เดี๋ยวจ้ะ ผัดมือเดียว ผัดมือเดียว ลืมไปยังไม่ได้ใส่ผงปรุงรส นะจ๊ะ สุดท้ายหน้าตาก็จะประมาณนี้ สุกแล้วครับ เดี๋ยวสิไปจัดจานครับผม หิวข้าวแล้วครับ เห็ดปวกผัดพริกแกงลืมไปว่ามันมีน้ำ มีน้ำออกมาเนาะ เห็ดก็ได้ สวัสดีครับ ผมบ่าวสัน Luk Esan 1M% ครับ มื้อนี้มีเมนูมานำเสนอครับผม จับหิวข้าวละ เมนูนำเสนอก็คือ เห็ดปวกผัดพริกแกงครับ แปลกๆจักหน่อย เพราะว่ากินข้าวเจ้า ว่าสิไปแกงไปจั่งนั้น กินได้อยู่แต่ว่ามันแฮ่งบ่เข้า เฮ็ดผัดเฮ็ดหยังจักหน่อย เมียดใส่หมู นะครับ มาครับ กินข้าวแลงนำกันครับผม กินข้าวแลงนำกัน เดี๋ยวสิหาว่าขี้ตั๋วบ่หมอนี่เห็ดปวก มาแต่ไสว่าซั่น คลิปมื้อเช้านี่แหละครับ พาเด็กน้อยไปเก็บเห็ดหั่นแหละ นะครับ เห็ดปวกเด้ ปวกเด้ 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 กล้องโฟกัสให้บ่น้อนี่เนาะ นี่แหละครับ ดอกเห็ดตุ้มๆ อืม ก็ผ้า ลองเบิ่งนะครับ <coughs> ลองดู เห็ดโคนผัดพริกแกง อร่อยนะเจ้านายจ๋า อืม ขาเห็ดยาวๆ เอกลักษณ์ อืม เข้าท่า อืม เอามายังนี่ เอามาโชว์บ่ โอ้ มาครับพี่น้อง กินผัดเห็ดปลวกนำกัน อืม เมนูแปลกแต่แดกได้ ขออภัยในคำไม่สุภาพ เห็ดโคนผัดพริกแกง ไม่มีใครทำหรอก ก่อยเพื่อ ข้าน้อยนี่แหละก็แรก คิดว่าเด้คนแรกในโลก สงสัยซีอิ๊วขาวจะเยอะไปหน่อย เวลาผัดหยังนี่ ผมเป็นคนที่ถ้ากินกับข้าวเจ้า ผมเป็นคนที่มักน้ำผัดหลายๆ บ่มักแห้งๆ ถ้าแห้งๆแล้วมันเหนียวคอครับ ว้าว คลุกเคล้าให้เข้ากัน อิ่มแล้วครับ ขอบคุณครับที่อดสาเบิ่งจนจบครับ สวัสดีครับ อีกรอบหนึ่งครับ